โอเคนะครับ วันนี้ก็เดี๋ยวผมได้ยินราคาปรับเรื่องทองนะครับ วันนี้เรื่องราคาทองขึ้นนะครับ ก็ผมว่าน่าจะลองเอาไปขายดูนะเออว่าจะได้ตังค์เท่าไหร่เดี๋ยวเอาทองที่มีก็เดี๋ยวแบ่งไปขายแล้วกันลองดูเห็นว่าขึ้นมาบาท บาทละสามหมื่นหนึ่งพันเลยเออเพราะว่าตอนนั้นซื้อมาตอนอุ้ยยังไม่แพงเลยนะครับ ซื้อมาตอนนั้นเนี่ยน่าจะบาทละสองหมื่นแปดเอาลองดูตอนนี้ถ้าบาทสามหมื่นหนึ่งมีกำไรแน่นอน เดี๋ยวผมจะลองไปขายดูนะเออว่าจะได้ไหมเนี่ยครับการที่เราเก็บสะสมทองนะครับ มันก็จะดีตรงนี้นะครับ เวลาอยากใช้เงินอยากใช้อะไร เราสามารถเปลี่ยนเป็นเงินสดได้เลยนะครับ เข้าไปร้านทอง ร้านไหนก็ได้นะพี่นะเขารับซื้อแน่นอนนะครับ นี่นะครับสิ่งที่ข้อความที่เพราะอ่าดีสำหรับคนที่เก็บนะครับ ทองนะครับ ผมว่าขายง่าย ซื้อง่ายขายคล่องที่สุดแล้วนะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูกันนะครับ ว่าจะอะไรบ้างผมจะเอาไปหนึ่งสองสามเอาไปสามนี่พออ่ะหนึ่งอ่ะสองสามนี่ จะเอาไปขายวันนี้นะครับ เอาไปแค่นี้พอครับ จะไปขายแล้วไปซื้อพระมาดูกัน ว่าทำไมผมถึงเรียก ซื้อทองเก็บแล้วเวลาใช้จ่ายเงินยังไงได้เงินยังไงไวๆนะครับ ดูแล้วกันนะฮะนี่นะครับ ก็กลับมาเรียบร้อยนะครับ กลับมาเรียบร้อยนะครับจากเราไปขายมาเรียบร้อยนะครับ โอ้โหได้ ผมบอกเลยนะ ได้กำไรด้วยนะครับ ได้กำไรแล้วก็ที่สำคัญได้ทั้งตังสดได้ทั้งเงินโอนนะครับ วันนี้ก็ขายไปเกือบล้านสามแสนถึงเกือบล้านสี่แสนนะเกือบล้านสี่แสนเลยนะครับ นี่ฮะมันชัดเจนครับ ผมบอกแล้วการเก็บนะครับ ได้มาเลยเห็นไหมฮะขายทองนะครับ ที่ไปขายเมื่อกี้นะครับ นี่ฮะได้ตังค์เลยครับ ยิ้มเลยครับ แบบนี้เห็นไหมฮะชัดเจนเนี่ย เราเก็บไว้เราได้เงินสดครับ เห็นไหมครับ ชัดเจนเนาะเออ แล้วก็ได้เงินโอนด้วยนะครับเฮียก็ใจดีก็ให้กำไรนะครับ ก็ซื้อกันอุดหนุนอยู่ตลอดนะครับ ชัดเจนเนาะเออนะครับ นี่แหละครับ การเก็บการออมนะครับ สิ่งที่เราทำสิ่งที่เราหามาน้ำพักน้ำแรงนะครับ ก็ฝากใครหลาย ๆ คนนะครับรู้จักเก็บจากออมนะพี่นะนี่แหละครับ ผมบอกเลยที่ผมซื้อทองเพราะแบบนี้นะครับ เวลาขายอยากใช้เงินได้ตังค์เลยครับ นี่ครับ หวานเจี๊ยบครับผม